ว่าช่วงจังหวะชีวิตมันดูฟันหลอฟันหลอบ้างก็คือสลับกับว่า
อืม
พออาจารย์เสียไปก็เข้าไปกลับมาทำงานประจำก่อน
ใช่ค่ะ
แต่ในช่วงทำงานประจำเราได้มีโอกาสไปร้องเพลงตามงานหรือมีงานรับจ็อบอะไรที่เกี่ยวกับงานร้องเพลงบ้างไหมคะ
อืม
ขิมได้ไปรู้จักน้อง <clears throat> ที่ร่วมรายการนะคะก็คือน้องลินนี่แหละค่ะน้องลินน้องในค่ายขิม
อา
อืม
เออ
เองใช่
อืมอืม
ก็คือแบบว่าน้องก็รับอีเวนต์ด้วยแล้วทำงานประจำด้วยเฮ้ยเราแบบเราคล้ายๆกันนะเราทำงานเหมือนกันอ่ะลินพี่อยากลอง
ค่ะ
แนะนำหน่อยสิเป็นไงอ่ะออกอีเวนต์อะไรประมาณเนี้ยอยากลองดิอยากรู้เป็นไง
คือเหมือนน้องมาเปิดโลกให้เรา
น้องไกด์ให้ใช่ค่ะน้อง
ว่าการทำงานประจำไปเราสามารถทำงานเสริม
เออเราสามารถแบ่ง
ใช่
ด้วย
ได้ค่ะ
อะอยากได้รายได้พิเศษดูดิเออซื้ออะไรที่แบบเป็นกิเลสของเราสามารถแบบเอาเงินตรงเนี้ยไม่ต้องมาเอาเงินเดือนเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
คิดแค่นี้พอไม่มีอะไรมากหลังจากนั้นแบบ
อืม
ขิมก็ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ ไปสมัครรายการด้วยรายการ
อืม
หลังจากนั้นมาแบบ อืมคิดว่าเรายังเป็นมือสมัครเล่นยังไม่ใช่มืออาชีพโดยตรงค่ะ
ก็เลย
ก็เลยไป
ค่อยๆสมัคร่
ค อยๆค่อยๆสมัคร
สายประกวดไปเรื่อยๆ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 
ได้ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคะพอเข้าไปประกวดแล้วไปถึงแค่ไหนสำหรับฝันของเรา
<chuckles> เอาจริงๆแล้วขิมไปรายการทุกรายการขิมไม่เคยเข้ารอบลึกเลยก็คือตกรอบแรกหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมถึงตกรอบเพราะอะไร
อืม อืม
เพราะตัวเอง ที่เรายังไม่ พัฒนาตัวเองยังไม่สุดหรือว่าเรายังไม่ ฝึกฝนตัวเองน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพตรงเนี้ยค่ะแล้วมีรายการรายการหนึ่งก็คือรายการ
อืม
ดูไม่ใช่ชุมทางดาวทองค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วหัวเปิดของรายการก็คือ
คือ
นักร้องงานเลี้ยงสาย entertain ทีแรกขิมก็ ไม่เฮ้ยเรา entertain ไม่เป็นเราไม่เก่งเลย
ทำไมตัวตนของเราคือเป็นยังไงเป็นนักร้องสาย เสียงสายโชว์สวยสายอะไรอ่ะขอคำจำกัดความตัวเองก่อน
ตอนนั้นคือ ณตอนนั้นขิมยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเรามาสายไหน
อืม
เรามาสายไหนแล้วมันหลังจากที่ประกวดลูกทุ่งไอดอลเราก็รู้จักเพื่อนๆทั้งหมดละเขามาทุกสายทั้งสายประกวดทั้งสายงานเลี้ยงทั้ง
อ่ะ
คือเรามารวมกันตรงนี้
อืม
เอาพอมารายการเนี้ยคือขึ้นหัวเลยสาย entertain
อ่า
ซูเปอร์ นักร้องงานเลี้ยง
อืม
รายการชุมทางดาวทองค่ะ แล้วเพื่อนก็บอกเอ้ยไปสมัครไป audition กันไปเฮ้ยเราไม่เป็นนะเรา
อืม
entertain แบบเราเล่นหน้าเวทีไม่ค่อยเป็นไม่คล่อง
อืม ตอนนั้นประสบการณ์ในการเป็นนักร้อง
ยังน้อยมาก
งานเลี้ยงหรืออะไรประมาณกี่ปีครับ
โอ้ยขิมเพิ่งเริ่มเมื่อลอยกระทงปีที่แล้วเอง <laughs>
เร็วนะ
เออเออเออ
เออ
ใช่ค่ะจริงขิมเพิ่งเริ่มเลยแล้วก็แบบ
อืม
เราก็ยังไม่คล่อง
อืม แล้วอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนักร้อง entertain งานเลี้ยงแล้วเราจะต้องไปสมัครทั้งที่เราเพิ่งเริ่ม
เพื่อนเพื่อนดึงเข้าไปเลยค่ะแบบเฮ้ยไปไปเอาเอาลองก็ลอง
ถามเพื่อนไหมว่าแบบเฮ้ย
เฮ้ยเราไม่ได้นะ
ทำไมต้องลองทำเออเขาบอ
เออ
ใช่ไหม
กว่ายังไง
ก็เออไปไปก่อนไปก่อนลองดูเพื่อนเพื่อนผลักดันอ่ะไปก็ไปหลังจากนั้นมาไป
อืม
มีแก๊ง5คน
ใครบ้าง
ที่เข้ารอบมีสายมีจีจี้ไหทองคำ
อืม
มีพี่แนนมีไอเดียแล้วก็มีขิมก็เลยตั้งชื่อแก๊งว่าแก๊งไบโพล่าในรายการชุนดังดาวทองซึ่งแต่ละคนแบบถ้าได้เล่นก็คือสุดอะ
อืม อา
ค่ะแล้วมีขิมแบบที่ทำงานออฟฟิศอยู่คนเดียว
ตอนนั้นเรายังทำงานออฟฟิศอยู่
ใช่แล้วทุกคนคือเขามืออาชีพกันหมดแหละ
อืม
เขาออกงานนอกกันหมด แล้วขิมแบบ
อืม
ผลปรากฏว่า
ว่า
วันแข่งขันวันแรกเพื่อนเข้ารอบหมดเลยขิมตกรอบอยู่คนเดียว
อืม
อืม
อ่ะเรารู้แล้วว่าเราอ่อนจริง
อา
เรารู้ตัวเองว่าเราอ่อนทำไมอ่ะทำไมเราถึงประหม่าทำไมเราถึงตกรอบเพราะอะไรนู่นนี่นั่น ขิม hurt ได้แบบประมาณ2 อาทิตย์ได้อะคือแบบทำไมอ่ะตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไม
อืมแล้วตกผลึกกับคำตอบว่า
เราต้องฝึกอีก
เดี๋ยวนะพี่กำลังงง
อืม
คำถามคือความที่เราเห็นจุดบกพร่องตัวเองเนี่ย
อืม
หลักๆคือเสียงอารมณ์หรือการแสดงออก
อืม
ขิมไปรายการแล้ว
ค่ะ
มันมีความตื่นเต้นประหม่าค่ะแล้วเราทำให้เราหลุดจากการที่เราซ้อม
เออ ค่ะ
ใช่หลุดเยอะเลยแล้วพอไปดูเทปโอ๊ยทำไมอะทำไมเราหลุดแบบนี้ทำไมเพราะอะไร
ตรงไหนบ้างครับ
ก็
เสียง
เสียงไม่หลุดค่ะมันไปหลุดที่ว่าเราตื่นเต้นแล้วมันเป็นการจังหวะการแสดงในรายการน่ะค่ะแล้วก็
อืม
พอแม่ๆเขาไปตบมืออะแล้วเขาเอาพวงมาลัยขิมหลุดตรงนั้นไปเลยหลุดไปเลยกว่าจะกลับมาได้
อืม อื ม
เอาอีกแล้วหลุดอีกแล้วเหรอประมาณนี้ทำไมอะ ขิมก็เลยตั้งตัวเองว่าเราจะฝึก ลองดูดิไปเล่นวงสด ลองไปโฟล์กดูซิ ไป ร้องคอมทุกอย่าง ที่มันเป็นประเภทการแสดง
ก็คือเรามานั่งวิเคราะห์ว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับการแสดง
อีเวนต์ข้างนอก ใช
เราก็เลยหาช่องทางในการฝึกฝนด้วยการ
่ ลงสนามจริงค่ะ
ไป ลงสนามจริง
ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากวันนั้นที่เราตัดสินใจเราตกผลึกแล้วว่าโอเคฉันมีปัญหาเกี่ยวกับการแสดงนะ
ค่ะ
ลงสนามครั้งแรกที่เป็นฝึกจริงๆหน้างานเป็นยังไงบ้าง
ก็อันดับแรกเลยวงสด
เอาวันแรกก่อนเลยนะวันแรกที่ไปลงจริงๆเลย
ที่แรกเขาหาว่าอ่ะหานักร้องลงวงสดนะเป็นงานปีใหม่เมื่อปีที่แล้ว
อืม อืม
ตอนนั้นคือมันเป็นงานวงสดครั้งแรกแล้วน้องก็ไม่บอกด้วยว่าเป็นวงสด <gasps> สตันเลยแบบตายแล้วเพลงเราน้อยมาก
อืม
แล้วเราจำเนื้อไม่แม่นด้วยตายแล้ว
อืม
แล้วแขกคือมันเป็นโรงงานพม่าค่ะแล้ว
อืมก็คือเป็นโรงงานแล้วเราก็จะต้องไป่เล่นสด
ใช อืม
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราก้าวข้ามยังไงอันนี้น้องๆดูไว้นะเพราะว่ามันจะเป็น
ค่ะ
จุดที่ตัดสินกันแหละว่าคุณควบคุมสถานการณ์ยังไงคุณแก้ไขสถานการณ์ยังไง
ใช่ อันดับแรกไปคุยก่อนว่าพี่คะ
อืม
วงพี่เล่นเพลงเก่าๆ ได้ไหมหนูเพลงน้อยมากแต่ว่าหนูขออ่ะง่ายๆเลยที่จำได้ผู้ชายในฝันอะไรประมาณเนี้ย
อืมเก่าๆแบบไหน เป็นเพลงลูกทุ่งแท้
ของแม่พุ่มพวง ลูกทุ่งแท้แต่วงดูวงแล้ววงน่าจะเล่นเพลงเก่าด้วยเพราะเห็นเขา
อืม
check sound ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคพี่หนูขอร้องเพลงเก่าๆก่อนนะเพลงใหม่หนูยังน้อยอยู่ค่ะ
อืม
เออแต่พี่วงเขาใจดีค่ะเขาก็แบบเออได้แล้วประกอบกับ
อืม
มันเป็น feel ที่แบบเหมือนคอนเสิร์ตเลยค่ะเป็นพนักงานพม่าซึ่งเขา joy กับเราดีมากขอเสียงแบบ400กว่าคน
อืม อืม
เต็มเลยเหมือนคอนเสิร์ตขิมขนลุกเลยอะแบบครั้งแรกอุ้ยประทับใจมาก ดีใจค่ะดีใจได้พวงมาลัยก็ดีใจแล้ว <laughs>
แล้วตอนนั้นความตื่นเต้นมีมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันสนุกไปจนลืมความตื่นเต้นไปเลยคะ
อืม
มีตื่นเต้นแค่ช่วงแรกค่ะพอเราเริ่มสนุกพี่ๆเขาแบบพี่ๆวงเขาน่ารักอะค่ะมันเลยทำให้เราแบบเฮ้ยเริ่มแบบเริ่มจูนเข้าหากันได้ก็พี่ไปหนูเต็มที่แล้วไปลุยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เริ่มฝึก
ค่ะ อาค่ะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วอะเก็บ
ใช่ค่ะ
อืม
แต้มไปเรื่อยๆแล้วยังไงคะต่อจากนั้น มีได้ออกไปแสดงโชว์ที่ไหนอีก
อืม
ก็ มีมาเรื่อยๆค่ะก็มีติดต่องานมาเรื่อยๆขิมก็ลองไปแล้วก็ด้วยความที่ขิม
ค่ะ
connection ยังน้อยอยู่ น้องเริ่มต้นจากน้องลินเลยคือขิมเริ่มจากลินเลยจริงๆนะลินก็แบบ
อืม อืม
เจ๊ ไปวงนี้ไหมไปกับหนูไหม
อืม
อะไรประมาณนี้ก็ไปกับน้องหมดเลยค่ะถ้าหาคิวว่างตรงกันเลยไปหมดค่ะ
อืม
ในขณะที่งานประจำก็ยังทำอยู่
อยากฝึก ใช่ค่ะน้องก็ทำงานประจำด้วย
โอ้โฮ น่ารักมาก
<chuckles> ค่ะ
แล้วเราแบ่งจัดสรรเวลา
อืม
ก็เป็นช่วงเย็นหลังจากเลิกงานค่ะแล้วก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็รับอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราทำงานประจำอะเวลาซ้อมเราจะน้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เราแบ่งเวลายังไงบ้างครับ
ก็ขิมชอบฝึกร้องเพลงในรถค่ะเพราะว่า มันสามารถ ตะเบงอะไรดังๆได้มันเป็นสมาธิของขิมด้วยมั้งขิมขับรถไปฟังเพลงไปเราก็ร้องไปหัวสมองมันจำไปเองค่ะ
อืม
<chuckles>
เออ
จำเองค่ะ เออประมาณนี้ค่ะเทคนิคขิมไม่มีอะไรมากแต่พยายาม เก็บเพลงให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเราร้องวาไรตี้เนี่ย
อืม
เราเพลงน้อย เราจะทำยังไงอะให้เราเก่งอะให้เราครอบคลุมได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้
อืม อืม
มาเจอสถานการณ์
ใช่
โควิดอีกเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงพอเหมือนจังหวะช่วงชีวิตเขาอะเนาะ
อืม
ก่อนหน้านั้นก็เหมือนจะได้ปล่อยเพลง
อาคือเหมือนกับมีอะไรจะต้องมีอะไร
ใช่ค่ะ
นี่ไงเขาถึงต้องพึ่งมูเตลู
มาขวางนิดหนึ่ง อ๋ออย่างงี้นี่เอง
<laughs> สายมูค่ะ
เขาถึงต้องพึ่งมูเตลูหนักหน่วงเลยในการทำค่ายเพลง
อืม อืม